สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเก้านะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวสายฟรีไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ท็อปมีหมัดใหม่นะครับมาโชว์น้องๆด้วยเห็นไหมอือหือสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมและก็สำหรับวันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นเพชรกันหยัดครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน top ร้อยนะครับตอนนี้ครับพี่นะครับอยู่ติดอันดับนะครับสามสิบของเซิร์ฟนะครับทุกคนของจริงบอกเลยตอนนี้ก็แต้ม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผมตามนี้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นทรงผมนี่เลยตึงๆทรงผมฟิวชั่นซามูไรและก็นี่หน้ากากบุรุษปริศนาและก็ครับจะเป็นในส่วนของนี่เลยเสื้อแรง Heroic season สิบสี่สี่เนาะและก็ครับจะเป็นกางเกง Orange Summer นะครับผมอันนี้ไม่ใช่ของสายฟรีนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ได้มาฟรีนะครับผมบอกก่อนเนาะพี่ได้มาเก้าเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นในส่วนของรองเท้าสีขาวเหมือนเดิมนะครับทุกคนและก็ครับพี่มีของที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟอีกหนึ่งชิ้น มาโชว์น้องๆด้วยนะครับผมนี่เลยเป็นชุดนี้เลยของโอวัลตินเมื่อก่อนนะครับแต่ว่ากำลังจะกลับมาขายในเซิร์ฟอีกแล้วนะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นในส่วนของชุดนี้เลยชุดเจ้าพ่อนะครับผมสองชุดนี้ครับกำลังจะเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมแต่ว่าชุดเจ้าพ่อนี้เข้ามาแล้วนะครับทุกคนและก็ครับสองชุดนี้ครับบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเข้าเซิร์ฟมาวันไหนเนาะและก็ครับสำหรับวันนี้ท่าทางก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงเหมือนเดิมไทยเกมแปดครับแล้วก็ท่าบึมบัมซัมเบ้สำหรับท่า skin ปืนก็จะมี สี่ ห้า ท่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท่าถ่ายแรงแกนครับแล้วก็ท่านี่เลยตึงๆอื้อท่าเจมๆท่า rank master แล้วก็ครับปิดท้ายด้วยท่าใหม่นะครับทุกคนนี่ น่ารักใช่ไหมล่ะบอกเลยอือดูเอวโคตรพลิ้ว พลิ้วเกินปุยมุ้ยอ่ะโอ้โหอย่างแจ่มครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับท่าทางวันนี้ครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เลยครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ยืนคุยกันนี่แหละครับ
เฮ้ยใช่หรออันนี้นายคนไหนอ่ะ
คนที่ส่งหัวใจให้นายอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมเสียงนายเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ้าวก็เราเราชอบนายได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านายใจเกเรเหรอเนี่ย
วันนี้ทำไมนายแต่งตัวดูดีจังอะ
เราเกเรอ่ะนายสนใจปะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายใจเกเรเหรอ
นายสนปะล่ะเพื่อนเราโสดนะเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใจเกเรเหรอ
จริง นายไม่เชื่อเหรอ
บ้าเฮ้ยอันนี้แฟนเองปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกันเพื่อนกัน
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยมันเคยไปเล่นพวกเองบ้างปะเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยเพื่อนกันไม่เคยเล่นกัน
เฮ้ยเอาด
ปกติไม่เปิดีไมค์พูดด้วยนะเว้ยบอกก่อนเพื่อนเราอ่ะ
ใช่เหรอ
เอ้ยสงสัยถูกใจนายแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนกันมันดีไม่ใช่เหรอได้ข่าว
จริง อีเพื่อนกันไม่ทำกัน
เฮ้ยเพื่อนกันเนี่ยเขาทำกันนะปกติอ่ะ
อืมไม่ปกติหรอก
โอ้ยปกตินายแต่ว่ามันใจเกเรจริงเหรอเนี่ย
จริงนายลองให้เฟซไปสิ
เฮ้ยบ้าไม่เอาเฮ้ย
เปนะเว้ยเพื่อนเราเปนะเว้ย
ผมเคยผ่านมาแล้วเส้นทางสายเหลืองเนี่ยผมเคยผ่านมาแล้วนายโอ้โหสาวหายหมดเลยเว้ย
เฮ้ยนายแต่ว่าเราชอบนายจริงๆอะทำไงดีอะ
อือหือผมเคยแบบใจเกเรเวลร้อยมาก่อนอ่ะนาย เลเวลตันเลยอ่ะ
แต่เรายอมจ่ายเลยเราสายเปย์นะ
โอ้โหบ้าบ้ายานายนายไม่เอาไม่เอาผมละทิ้งลัทธิใจเกเรมาแล้ว
เราชอบนายอะ
แต่ผมชอบผู้หญิงอะผมไม่ชอบนายดิ
เอ้ยอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไป
เนี่ยอย่าปฏิเสธเพื่อนเราดิ
เฮ้ยผมชอบปฏิเสธคนเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยตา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 ยไม่ไหวเลยเพื่อนนายเนี่ย
โอ้
จบเร็วจบเร็ว
ใจร้ายว่ะโคตรใจร้ายอ่ะโคตรใจร้ายอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนี่อือหือทรงนี้ได้เลยแบบชิลเลยแต่ว่าไอเนี่ยโอ้ผม กลัวว่ะหน้าเขาเป็นหื่นกามแล้วก็อนาจารนั่นเนี่ย
เพื่อนเราออกจะหลอก
เฮ้ยนายแต่ว่าเราอยู่ในโหมดคิตตี้นะ
อะไร โอ้โหโหมดคิตตี้เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเลยเข้าสู่โหมดปกติอะดีเดลนายเฮ้ยแต่ว่าขอถ่ายรูปด้วยได้ปะเนี่ย
ได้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 
เฮ้ยมาเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะสี่คนนะมาเอานะ
ได้
หนึ่งสองสาม เป็นไงหล่อเท่เปล่า
เอ๊ะโคตรตึงอ่ะ
แต่ว่านายไม่สนใจจริงหรอ
ไม่สนใจครับนายโอ้โห
เพื่อนเราถูกใจเลยนะเว้ย
โอ้ยถูกใจผมไม่เป็นไรแต่ว่าผมไม่ถูกใจผมถูกใจผู้สาวอะดิ
โอ้ โหจบแล้วชอบปฏิเสธคนอื่นนี่เอง
อกหัก
น่ะผู้สาวที่ยืนอยู่อะ
เฮ้ยอันนี้เราเองดุกดุย
เอ้าเหรอเอ้านึกว่าสาวผมนึกว่านายเป็นหมวกเอฟอะ
เราเอง ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าเหรอโอ้โหแม่งเกือบแล้วกู เกือบไปเลี้ยวเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวโหไม่ไหวเลยนี่นี่
อย่าลืมคิดถึงเรานะนาย
โอ้นายนายนายไม่เอาจริงเหรอเพื่อนเราสนใจนะเว้ย
โอ้โห ไม่ไม่เอาไม่เอาผมเสียวอ่ะนายผมเสียวเลยแบบใจจะขาดเลยอะนาย
โอ้
โอ้ไม่ไหวไม่
เราไม่น่ารัก
นายจะ
ไหวไม่ไหว
หรอ
ละทิ้งคำชวนเหรอเกินไปไหม
โอ้โห นายนายก็น่ารักในแบบของนายฮะนายโอ้โหแต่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 ผมไม่ไม่เออ
เกินไปไหมเกินไป
ไม่ไม่ไม่พูดดีกว่านายโอ้โหผมเสียวว่ะเสียวหว่างขาเลยว่ะตอนเนี้ย
โอ้ เสียใจแทนเพื่อนเลยว่ะแม่งปฏิเสธกัน
โอ้โห โอ้โหไม่ไม่ไม่เป็นไรก็คนคนอื่นเดี๋ยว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 ผมไปแล้วเดี๋ยวคนอื่นน่าจะเข้ามาอีกแทนผมเลยนายก็ค่อยเอาคนนั้นนะนาย
เฮ้ยเราพร้อมจ่ายนายเราพร้อมจ่าย
โอ้ส่งเฟซให้เพื่อนเราก่อนดิส่งเฟซให้เพื่อนเราก่อน
บ้าบ้าบ้าไม่เอานายไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แจกไม่แจกอะไรทั้งนั้นโอ้โห
เราพร้อมจ่ายนายเราชอบนายอ่ะ
ไม่ กู ไม่ไม่ไม่น่าเล่นเลยเว้ยเฮ้ยโหแม่งเจอพวกมึงนี่กลัวเลยดิโว้ยใจใจใจโอ้ยใจกูแหลกสลายห้าโมงแล้วนี่
เฮ้ย ไปกลัวกันทำไม เพื่อนเรารักจริงนะเว้ยเพื่อนเรารักจริงนะเว้ย
โอ้โหอย่าอย่าอย่าไปเล่นนายเจอกันครับผมเจอกันเอ่อ
นาย
โอ้
เจอ
ชอบ
อย่า
กันเมื่อ
นายอ่ะ
ทิ้งดิ
เมื่อเมื่อชาติต้องการครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
อย่าทิ้งเพื่อนเราดิ ทำไมทิ้งเพื่อนกันล่ะ
ฮัลโหลครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับเฮียอะไรมึงไอสัตว์
เฮ้ยนายพูดดีๆดิ
เรื่องของกูครับไอเฮีย
อุ้ยอุ้ยโหทำไมปากดีแท้
เรื่องของกูครับ
อุ้ยเฮ้ยนายอุ้ยเดี๋ยวแรงนะเนี่ยแรงนะครับเนี่ย
อย่าเสือก นายเฮียอะไรมึง
เฮ้ยนายเดี๋ยว
ไร้สาระไอเฮีย
โอ้โหเฮ้ยทำไมนายด่าเรายับขนาดนี้
เรื่องของกูครับเรื่องสิทธิ์ของกูไอเฮียไม่มีสิทธิ์
เฮ้ยใช่หรอโอ้โหเฮ้ยทำไมนายสภาพจังเลยอ่ะ
สภาพเฮียอะไรมึง
สภาพแบบเหมือนแบบพวกยังไงขาดความอบอุ่นนะด่าคนอื่นไปทั่วนาย
พูดได้หมดคำได้ครับไอเด็กเฮีย
อุ้ยโอ้โหนายเอาเรื่องนะเนี่ย
เรื่องของกูครับมีเฮียอะไรล่ะไอสัตว์
เฮ้ยโอ้โหทำไมนายปากดีจังอะเฮ้ยผมไม่เคยเจอแบบคนแบบปากสวะอย่างนายมาก่อนเลยอ่ะ
เสลอครับเสลอครับอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยนายโหดจังเลยเนี่ยนายคนไหนอ่ะ
กูเองครับผมเอฟมึงเป็นเฮียอะไรไอสัตว์
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกินไปอ่ะนายเกินปุยมุ้ยอ่ะนาย
ปุยมุยเฮียอะไรมึง
โอ้โหเฮ้ยนายทำไมปากดีจังอ่ะ
เชี่ยปัญญาอ่อนชิบหายเด็
เฮ้ยนายว่าปัญญาอ่อนเนี่ยด่าคนอื่นมั่วซั่วเนี่ย
เข้ามาแม่งก็ทำทรงมึนไอ้เฮีย
เออมึงหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ย
แล้วหล่อนอะไรครับมึงอะมึงเป็นเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยถามเฉยๆว่ามึงหลอนอะไรแบบ
เรื่องของกูครับเรื่องของกูครับมึงอะมึงเข้ามามึงก็มาหล่อนเลยเนาะไอ้เด็กเหี้ย
จู่ๆแบบก็ด่าคนอื่นเขาไปทั่วด่าไปอือหือ โอ้โห ไม่คือผมเข้ามาผมเข้ามาดีๆเปล่าเนี่ยเข้ามาปุ๊บมึงก็ด่ากูเลยเนี่ยมึงหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ย
โหก็ดูสภาพมึงไอ้เหี้ยแต่งตัวก็จนไอ้เหี้ยแม่ง
เอาสภาพกูแล้วมันทำไมหรอเนี่ยเนี่ยจะทำไมกูมีท่ากินปืนหล่อๆเท่ๆเลยทำไมหรอ
จะกินปืนเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ย
อย่ามึนครับมึงอย่ามึนครับ
เฮ้ยมึงหลอนอะไรเนี่ยอยากรู้เนี่ยเฮ้ยมึงเป็นไรเก็บกดมาจากไหนอะแล้วมึงเก็บกดมาจากไหนอะเฮ้ย
อะไรเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ เรื่องของกูครับมึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับกูไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โหสภาพ โอ้โห แล้วมึงมีสิทธิ์ที่อะไรมายุ่งกับกูอะ
อ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
เอาเรื่องเป็นที่อะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไร้สาระไอ้เหี้ยเข้ามา
โอ้โห โอ้โห มึงเปล่าเลยสัตว์ละไอ้เหี้ยพ่อแม่งไม่สั่งสอนนะฮะว่าอย่าด่าคนอื่นมั่วซั่วให้ควาย ฮะ
อะไรของมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพูดพูดไม่หยุดเลยว่ะไอ้เหี้ยรำคาญว่ะไอ้เหี้ย
พ่อแม่งไม่สั่งสอนหรอ มึงอะพูดไม่หยุดไอ้ชิบหายด่ากูอยู่นั่นแหละไอ้เชี่ยมึงเป็นเชี่ยอะไรกับการด่ากูนักหนาเนี่ยเฮ้ย
มึงเป็นหมาเหรอมึงแพร่มอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
โอ้โห
เห่าไม่หยุดเลยว่ะ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยสภาพมากนะมึงเนี่ยไอ้เชี่ยหมดคำด่าเลยหรอ
สภาพเหี้ยอะไรมึงหมดคำด่าอะไรมึงมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยพูดแต่คำเดิมๆไม่ได้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย โง่ โง่ชิบหายเด็กเปรต
อ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้เด็กเป็ด
เอาแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้สัตว์
โอ้โหพ่อแม่มึงอะไม่สั่งสอนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีลูกเนี่ยละคนเนี่ย
มึงหนึ่งหนึ่งกับมึงหนึ่งหนึ่งกับมึงหนึ่งหนึ่งเพื่อนกูไหมมึงหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนกูไหมไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห ร้องหนึ่งหนึ่งไอ้เชี่ยมึงไม่หนึ่งหนึ่งเองอะไอ้ควายฮะ
กูขี้เกียจครับกูไม่ต้องถึงมือกูก็ได้ครับ
ใช่หรอ เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่ามึงจริงเปล่าเฮ้ยของจริงปะเนี่ยมึงเนี่ยหรือว่าของปลอม
เรื่องของกูครับไอ้เหี้ยกูจะของจริงของปลอมอ่ะ
โอ้โห สภาพไอ้เชี่ยมาทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
A M A. I'm sick of drama. I'm sick of drama.
เนี่ยมึงมีเปล่าท่าแบบกูเนี่ยฮะว่ากูไก่มึงมีปะเนี่ยมีเปล่ามีเปล่า
เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ
เพื่อความหล่อเท่และผู้หญิงอะครับทำไมหรอ
อ๋อ สารโลกมึงเนาะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพอดีว่าแบบสาวตรึมอะครับทำไมหรอ
โทษทีว่าปักธงแต่แต่งตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยสภาพเนาะ
เฮ้ยอิจฉาปะดิเฮ้ย ใช่หรอเรื่องของกูชุดกูมีเยอะแยะทำไมหรอ
กูแค่แบบว่า
พอดีว่าแบบ
ไม่ไม่ปักเฉยๆแหละไอ้เหี้ยกูมีแต่กูไม่ปักเฉยๆแหละไอ้เด็กเหี้ย
สาวตรึมอะครับ ใช่หรอเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้แบบหลังจากเกมมันอัปเดตมาแบบท่าปักธงล็อกก็ไม่มีแล้วนี่ไม่ใช่หรอ
ถ้าปักธงล็อกอะไรมึง
เฮ้ยเฮ้ยมีจริงก็โชว์ครับมีจริงก็โชว์ครับ
ไอ้เหี้ยนี่เอ๋อแดกนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เอ๋อแดกไอ้เหี้ยนี่เอ๋อแดกไอ้เหี้ยนี่เอ๋อแดก
ไม่ใช่แบบ พูดอย่างเดียวครับแบบพูดว่ามีใครก็พูดได้ครับแต่แบบ
โทษทีครับกูมีแต่กูไม่โชว์แค่นั้นแหละ
เนี่ย คนมีแบบ เขาแบบเขายืนแอคอะครับน้องๆทำไมหรอ
อ๋อสภาพไอ้เหี้ย
มึงหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ยมีก็โชว์ดิครับทำไมหรอ
เอาตรงนะมึงหนึ่งหนึ่งกับมึงหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนกูดีกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยกับมึงเปล่าเอาปะ กับมึงก็ได้นะ
กับกูมึงสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวอยู่แหละไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยใช่หรอใช่หรอเฮ้ยจริงหรอเฮ้ยมั่นใจเปล่าแบบแพ้กูเจ็ดศูนย์อันนี้ก็ไม่เอานะ
อ๋อสภาพเนาะ
เฮ้ยแบบตบยับมาหลายรายแล้วอ่ะ
คนอย่างกูไม่เคยแพ้ใครครับไอ้เหี้ย
ใช่หรอใช่หรอเฮ้ยแบบตบยับมาหลายรายแล้วนะแบบ
ก็ไม่มีใครสู้ก็ไม่มีใครสู้กูได้แค่นั้นแหละ
โอ้โหจริงเปล่าเฮ้ยทำไมอวดเก่งอย่างเลยอ่ะเฮ้ยทำไมอวดเก่งจังอ่ะ
ก็อ๋อไอ้เหี้ยเรื่องของกูครับไอ้เหี้ย
โอ้โหเสลอจังนะมึงเนี่ยเฮียเสลออวดเก่งเนี่ย
มึงอะไรซะเลยเรื่องของกูไอ้เด็กเหี้ย
เฮียอวดเก่งชิบหายแต่แม่งไม่เห็นเก่งเหมือนปากเลย
ก็ก็ก็ตึงกับมึงอ่ะก็ตึงกับมึงอ่ะมึงมีหมวกเอฟกับกูเปล่ามึงมีหมวกเอฟกับกูเปล่า
ปากเก่งอย่างเดียวเปล่า จริงเปล่า ไม่ ไม่มีครับไอหมวกร้อยห้าสิบบาทไอหมวกร้อยแบบสี่ร้อยห้าสิบเพชรอะครับทำไมหรอ
อ่ะ โทษทีครับโทษทีครับ ก็คือแบบว่าซื้อมาซื้อมาแพงกว่าครับโทษที
แล้วมึงมีปักธงแบบกูเปล่าอ่ะมีเปล่า
กูแค่ไม่ปักไอเด็กเหี้ย
จริงเปล่าเฮ้ยจริงเปล่าแบบไม่ใช่แบบเอาแต่พร่ำแบบพูดอย่างเดียวใครก็พูดได้เนี่ยเพื่อนมึงก็พูดได้
มึงมึงมึงอย่าพูดเยอะมึงอย่าพูดเยอะมึงเล่นกับเพื่อนกูดีกว่ามา
เฮ้ยกับมึงก็ได้เนี่ยกับมึงก็ได้อยากกับมึงเนี่ยเอาปะเอาปะได้หมดนะ
ก็มาก็มาเหอะกูไม่เคยกลัวหรอกไอเด็กเหี้ย
เออเอาเอาดีเอาดีเอาดีเอามาดิเอาดิเชี่ยมา
มาเถอะมาเถอะมาเถอะมา
มาได้ได้หมดครับได้หมดครับมึงมึงสร้างปะล่ะมึงสร้างปะล่ะ
มึงสร้างเลยครับกูขี้เกียจสร้าง
โอ้โหเชี่ยแบบยังยังขอทานบัตรฟรีอยู่เลยควาย
เข้าใจไหม เขาไม่เรียกว่าขอทานครับเขาเรียกว่า
น่าสมเพช
ไม่อยากใช้บัตรตัวเองโทษทีครับ
น่าสมเพชครับอุ้ยอุ้ยคิดคำไม่ออกเหรออุ้ยใช่เหรอ
ไม่อยากเปลืองบัตรไม่อยากเปลืองบัตรครับโทษที
มันน่าสมเพชอะครับท้าหนึ่งหนึ่งคนอื่นแต่ให้คนอื่นสร้างครับว้ายเฮ้ย
เขาเรียกว่าไอ้พวกไอ้พวกที่มันแบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่าไม่มีบัตรเนี่ยอันนี้ก็ไม่เอานะครับ
อุ้ยใช่เหรออุ้ยอุ้ยแบบโอ้โหแบบแบบเบื่อเพื่อขอทานแบบเจอตลอดเลยไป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 เดี๋ยวไปสร้างให้ก็ได้ไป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 เดี๋ยว
มึงจะไปไหนก็ไปไปมึงจะไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยทุกคนไม่เตะผมออกเว้ยเดี๋ยวผมลองไปสร้างแล้วชวนมันดูนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมไอ้เชี่ยแม่งเตะผมออกเฉยโคตรงงไอ้เชี่ย อย่างเหวอแม่งเตะผมออกเฉยครับทุกคนอะไรของมันวะแล้วมันด่าผมเลยแบบแพร่มยับเลยโอ้โหด่าผมแบบอย่างยับอ่ะไอช่วงนี้แม่งวัยรุ่น boxing ชัวร์ครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปสร้างห้องหนึ่งหนึ่งกับมันดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมไปหนึ่งหนึ่งกันปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเซิร์งหัวมันเลยแล้วกันนะครับทุกคนแม่ไอท็อปนี่หัวร้อนจัดนะครับแม่งแรปด่าผมเลยแล้วคือผมแรปกลับด้วยโอ้โหเป็นไง นิ่งถึงกับท่าหนึ่งหนึ่ง แรปกลับไปถึงกับท่าหนึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียว อะไรกันครับเนี่ยแม่อันนี้แม่งแรปเป็นวัยรุ่น อ่า boxing เลยนะครับผม <laughs> อุ้ยมันง่ายจริงๆ แม่ยืนยิงชิวๆบอกเลยยืนยิงชิวๆกับไอ้พวกแบบนี้ไม่ต้องแบบไปตั้งไอวอลนะครับเปลืองบอกเลยเปลืองไอวอลนะครับทุกคน โอ้โหแหม่สภาพ ไปซื้อหมวกแล้วก็ นี่เลยไปทุกคนลูกซองได้มาแล้ว ผมไม่ชอบหอไม่ใช่หอนาฬิกาดิเขาเรียกว่าอะไรนะวะลงสีนะครับทุกคนไม่ชอบเลยอะ เล่นยากนะครับผม พื้นที่มันแค่ปกติเนี่ยเขาต้องลงเล่นกันตรงนี้ไว้เนี่ยตรงเนี้ย แต่นี่มันน่าจะไม่ลงมาหรอกน่าจะเล่นไม่เป็นนะครับทุกคน น่าจะไปด้านบนแหละ คิดว่านะ เม็ดเดียว โอ้โหไม่โดน เฮ้ยตั้งไอ้วอลมึงเอาเรื่องอย่างวะ ตัว ตัว อือหือ เมาส์ผมโคตรไวอะทุกคนอุ๊ย เต็มหัวไป ปักธงแล้วก็แปลงร่างไปหนึ่งทีนี่ จัดไปเลยตึงๆทุกคน แม่งของจริงว่ะ ไอ้ท็อปมันของจริงบอกเลยนี่ซื้อหมวกแล้วก็ก่อสามก่อนแล้วกันป้องกันการโดนอัดตัวนะครับทุกคน ไป let's go แปลงร่างไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยว ยาโด อ่ะอีกทีนึง มันเท่จริงๆว่ะมันเท่จริงๆเลยว่ะทุกคน ไป here we go here we go ไอคนนี้มันเล่นตึงอยู่นะมันวางไอวอลดักหน้าผมได้ตลอดเลยอะ สายไฮไลท์เขาจะทำกันนะครับทุกคนพวกที่แบบเล่นห้องบ่อยๆนะครับ เชื่อมาเอาผมตรงนี้เลยว่ะ เต็มหัวไป อย่ามาโชว์เชิงตึงให้ท็อปขอร้อง ท็อปแม่งรับไม่ได้ท็อปมันเอาจริงด้วยนี่ดิ บอกเลยท็อปมันเอาจริงท็อปมันโอ้โห God of the God ระดับท็อฟฟี่ พี เอส บอกเลย ระดับนี้เสียไม่ได้นะครับผม จำชื่อไว้ท็อฟฟี่ พี เอส เอาไม่ใช่นี่หว่าเพชรกันหยัดนะครับทุกคน โอ้เศร้าเลยว่ะ ไปทุกคน let's go ปล่อยตัวโคตรนานเลยเด็กหมูแปดแม่ง อยากพังทลายกำแพงนี่ชิบหาย เหนื่อยว่ะเหนื่อยจริงๆเลยกับการปล่อยตัวในแต่ละเกม แทนที่เกมจะได้จบไวๆมาเสียเวลากับการปล่อยตัวเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าสเต็ปวางไอวอลดักหน้าไว้ทุกคน เฮ้ยมันก็เล่นวางไอวอลดักหน้าผมเป็นนะ โอ้โห พันก่อนพันก่อน นี่ปืนมึงนะรู้เปล่า อุ้ยหัวหายเออไม่ใช่ตัว ปัก โอ้โหตัวหายเลยทุกคน โอ้โห เชี่ยเอาเรื่องมายิงเกาะผมบินเลยอ่ะอย่าโดมาโคด้วยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เองนี่มันเอาเรื่องจริงเลยว่ะ เฮ้ยแต่มันเล่นตึงอยู่นะทุกคน เล่นแบบสเต็ปสายไฮไลท์แบบของจริงเลยอ่ะ ไป let's go ซื้อปืนนี้หน่อยละกัน เอาลืมซื้อไอวอลโอ้โหอีกแล้วทุกคนผมนี่ตลอดเลยกับไอวอลเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวเลย เกาะด้วยนะครับผมเกาะกับหมวกนะครับน้องๆชอบทักพี่ท็อปว่าพี่ท็อปพี่ไม่ไม่ซื้อหมวกวะไอ เกาะด้วยนะครับผม วันบอกเลยวันวันวันจัดวันจัดทรงนี้วันจัด พันยาไหมมึงพันยาไหม วิ อือหือกระสุนเบี้ยว มันเล่นตึงจังวะ อันนั้นเนี่ยสเต็ปไอ้น้อง ตายซะ เขาเรียกว่าสเต็ปพี่โดบอกเลยจำแล้วนำไปใช้ซะมันชื่ออะไรวะทุกคนขวดตำรวจปะใช่ไหม อย่าไปหาผวนชื่อไหมทุกคนแม่งโอ้โห คุกเด้อคุกเด้อบอกก่อน อย่าหาทำ ไป let's go here we go here we go กฎหมายบ้านเรานี่ยิงปกป้องไอ้พวกแย่อยู่ด้วยอย่าไปหาผวนชื่อนะทุกคนแม่งมันเอาจริงนะพวกเชี่ยเนี่ย ไป let's go let's go เซ็งว่ะไม่เห็นจะตึงเหมือนปากเลย อะไรมัน easy เกินปุยมุ้ยอ่ะฮะมัน easy เกินปุยมุ้ย เหนื่อยวะทุกคนเหนื่อยที่แบบต้องมาเล่นเกมง่ายๆอย่างเงี้ย โอ้ท็อปท้อว่ะ ท็อปแม่งไม่ไหวว่ะ ท็อปแม่งท้อจริง เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้แชทโลกมันจะมีแต่หนึ่งหนึ่งนะ ที่แบบเราทำทำคลิปกันมานะครับ หลาย อี พี และแชทโลกเนี่ย มีแต่หนึ่งหนึ่งทั้งนั้น ท็อปเหนื่อยว่ะ ท็อปเหนื่อยท็อปท้อนะครับ ไปทุกคน let's go กัน let's go กัน มันจะเล่น step ผมว่ะ <laughs> มึงไม่รู้เหรอ กูเป็นเจ้าของ step เนี่ย นี่ตั้งไอ้วอลกดตีแม่งเลย โอ้โห หกหนึ่งแล้วน่ะตอนแรกมันบอกว่ามันจะตบผมยับเลยนะ เฮ้ยคำพูดโอ้โห เก่งแต่ปากจริงๆเลยใช่น่ะ ไม่ไหวไม่ไหว <sighs> ผมชอบนะตอนมันด่าผมเนี่ย แบบออกแนวแบบวัยรุ่น boxing ดี แต่ว่าเนาะสภาพ ด่ากูแล้วกูด่าคืนทำรับไม่ได้แบบถึงกับท้าหนึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียว ท้าหนึ่งหนึ่งมาก็มาท็อปจัดให้เนี่ยตอนนี้หกหนึ่งแล้วน่ะ หกหนึ่งแล้วนะเฮ้ย วิ
もしもし、どちら様ですか？誰なんでしょうか？
ไอวอลบักไอวอลบักทุกคน อันนั้นเนี่ยหลบพี่โด ก็ออกช่องนี้แล้วก็ปัด โอ้โหไม่โดน แม่งนั่งว่ะ อุ้ยตัว พันยาไหมไอ้สวะอุ้ยหลุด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  ขออภัยขออภัย วัดกึกกึกกึกเข้าให้ โอ้โห เฮ้ย มันตึงขึ้นเรื่อยๆว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พันยาก่อนทุกคน เฮ้ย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 มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม จะแพ้แล้วเหลี่ยมนะมึง อุ้ยเข้าหัวด้วยไม่ไม่แต่ว่าไม่ได้ damage แดง ผมแอบพันยาก่อน อาบัจจะเหอะ เฮ้ยเวอร์เวอร์ ทุกคนมันอัดตัวผมนะจำไว้นะ ดูอัดตัวผมแล้วซ้ำศพ ดูมันสภาพทุกคนโอ้โหไอ้ท็อปแม่ง เศร้าเลยว่ะ เครียดเลยว่ะ เฮ้ยเครียดจริง โอ้โห ท้อเลย เจอพวกอัดตัวอีกแล้ว เศร้าครับทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้อท้อเลย มันรู้ไงว่ามันชนะผมไม่ได้มันต้องชนะด้วยการอัดตัวผมไว้ทุกคน ไอ้เช่นนี้ผมรู้ทันมัน รู้งี้เล่นงี้ตั้งนานแล้วทุกคน ดูดิทุกคนสภาพคนที่ด่าผมอะนุ่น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 นอนเน่าอยู่เลยอะดูดิอุ้ยนอนเน่าเลยอะเหม็นนะเว้ยไม่อยากเข้าใกล้ไปดีกว่า ไม่ไหวนะครับทุกคนเจอคนอย่างนี้ในสังคมแบบนี้ท็อปรับไม่ได้วะ เศร้าเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับมันดีกว่านะครับไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆนะครับเจ็ดต่อสองครับทุกคนก็ damage สามพันสี่ร้อยเนาะตามนี้เลยโอเคไปทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับมันกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับมันยังอยู่นะครับผมพิมพ์เยอะๆหน่อยละกันเจ็ดสองว้ายจัดไปครับผมนี่จัดไปแจ่มๆเลยเอ้าผมพิมพ์ผิดนะครับทุกคนนี่ส่งไปเลย เจ็ดสองไว้ ร้องไห้หนึ่งที ไม่ร้องนะ คนเก่งนี่อุ้ยร้องกระจอกว่ะ แม่ ไหนบอกจะตบกู วาย โดนกูตบนี่ ของจริงบอกเลย กูแค่อ่อนให้เว้ย ว้าย พร่ำอ่ะพร่ำว่ะนี่จัดไปครับผม สมเพศ เก่งแต่ปากเดี๋ยวเด็กมันร้องไว้ ตอนนี้มึงอ่ะ ร้องนี่ จัดไป ร้องยับเลยทุกคนหนี ไม่ร้องนะ เด็กน้อยนะครับทุกคนนี่เฟี้ยวๆสมเพศไก่วะโอ้โหเฮ้ยทุกคนมันออกไปแล้วอ่ะ โอ้โหสภาพด่ากูแล้วออกหนีเฉยเกินปุยมุยโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว